สวัสดีครับผมพบกับพวกเราช่องน้องกับคุณสายย่อนะครับ วันนี้ก็พาพี่ลันนามาวังทะลุนะครับผม ช้างเยอะมากเลยนะครับมีรถแห่ผม <laughs> เมื่อกี้ก็จุดพลุไป 10,000 นัดนะครับผม
เดี๋ยวจะได้แห่ที่ไม้ครับผมพิเศษเป็นกลองลำนะครับผมฝากที่ตอนในรอบนี้ก็แล้วกันนะครับผม
ตอนนี้ก็กินบุฟเฟ่ต์อยู่นะครับ
พิเศษก็ลองก็ลำนะครับผมพิเศษไปทางนี้มาเจ้าภาพกันแล้วกันนะครับ
คลิปนี้อาจจะไม่ได้นานนะครับผม จำ มีเครื่องเสียงด้วยนะครับ นี่หนุ่มหล่อก็มีนะครับผม มีประมาณ80ขึ้นนะครับผม80กว่าเชือกขึ้นนะครับผม อันนี้ ศาลเจ้าพ่อวังทะลุนะครับผม อันนี้พี่แชมป์นะครับผม คุณยายบัวลอยเดินแจกข้าวกล่องแล้ว ถ่ายคลิป อากี้ถ้าน้องวันส่งหูจิ้ววุ่นเลยเนี่ยหูจิ้ววุ่นเลยเนี่ย ฮะ อาจี้วุ่นเนี่ยตัวเสียงเนี่ย โอเค นะครับผมแจกข้าวกล่องแล้วนะครับผม1กล่องนะครับ ทางเยอะมากเลยนะครับผม วันนี้เราก็เหมือนมารวมตัวกันนะครับผม ช้างเยอะนะครับผมบุฟเฟ่เต็มที่เลยนะครับผมอันนี้ก็กิน อาจจะไม่เห็นพี่ลานานะครับผมไม่มีใครมาถ่ายคลิปให้นะครับผม ไม่มีใครมาถ่ายให้เนาะพ่อควานก็นั่งอยู่ข้างบนพี่ลานานะครับ ก็ อยู่ห่างๆ สักหน่อยนะครับผม ไม่กล้าเอาเข้าเพื่อนเนาะ พากันกินข้าวนะครับผม คลิปไม่ยาวนะครับผมเพราะควานต้องคุมช้างเนาะคุมพี่ละนาเนาะ ก็รู้สึกว่าวันนี้พี่ละนาก็ดิ้นๆนะครับผมแต่ก็จะลองหัดดูนะครับ ดีนะครับผมที่อยู่ เอ๊ะ เยอะมากเลยนะครับผมสุดลูกหูลูกตาเลยช้างเนาะน้องช้างก็นู่นทางนู้นมีแดนเซอร์ด้วยนะครับผม มีช้างเต้นด้วยนะครับ โอ้ยทำไมมันสั่นเนาะมือพ่อควานสั่นหรือว่ากล้องมันสั่นเนาะตอนนี้ อ๋อ คลิปสั้นๆนะครับผมไม่ยาวมากนะครับผมเดี๋ยวพ่อควานขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม พบกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดSubscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องน้องคำคูณสายย่อด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ